สาวๆหลายคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นถึงมีหลายสูตรจังที่มีความสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะเข้ากับน้องจิมิของเรา โดยไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง ต้องขอเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดของน้องสาวก่อนเลย เป็นเรื่องนึงที่ผู้หญิงอย่างเราๆมองข้ามไม่ได้ เพราะเวลาที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้องสาวมีกลิ่น อับชื้น หรือเกิดอาการคัน แน่นอนว่ามันอาจทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ เพราะการกลัวเรื่องกลิ่นบ้าง หรือความไม่คล่องตัวบ้าง ซึ่งน้องสาวของเราเนี่ยไม่ควรใช้สบู่ธรรมดาทั่วไปล้างนะคะ เพราะสบู่มีความเป็นด่าง กรดของสบู่อาบน้ำไม่ได้ออกแบบให้ตอบโจทย์กับน้องสาวของเรา ดังนั้นน้องสาวก็ต้องการตัวช่วยในการทำความสะอาดให้น้องสาวมีสุขภาพที่ดี เพื่อให้รู้สึกมั่นใจในระหว่างวันและทุกๆวัน คลิปนี้จะเป็นการบอกเล่าจากการลองใช้จริงของผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น ซึ่งราคาไม่เกิน 100 บาท และเพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟังให้กับสาวๆ และเป็นแนวทางในการเลือกใช้น้ำยาทำความสะอาดของน้องสาวกันนะคะ ตัวแรกคือ Be Nice Feminine Cleansing Purity for Sensitive Skin มาในขวดสีชมพู สูตรนี้ลดการสะสมแบคทีเรีย ช่วยให้เกิดการกระจ่างใสและอ่อนโยน คือเน้นการปกป้อง 24 ชั่วโมง ผสานกับน้ำแร่บริสุทธิ์จากธรรมชาติ มีค่า pH balance ไม่มีสารตกค้าง ที่เหมาะสมสำหรับจุดซ่อนเร้น และไม่ทำให้ระคายเคือง ซึ่งตัวนี้จะมีกลิ่นออกจะคล้ายกับสบู่เหลวของเด็กมากๆ อาจจะเพราะผสานคุณค่าจากพืช มีสารสกัดหลักจากธรรมชาติ 4 ชนิดได้แก่ ลาเวนเดอร์ โรสแมรี่ เชอร์ และไทม์ มี lactic acid ช่วยคงความสมดุล น้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติเป็น antioxidant ช่วยลดการระคายเคือง ตัวสบู่จะมีสีใสๆ และตัวเนื้อจะมีความหนืดขึ้นมาหน่อย มาในปริมาณ 150 ml สนนราคาที่ 99 บาท ถ้าซื้อตอนลดราคาจะเหลือแค่ 69 บาทเองค่ะ ตัวขวดนี้จะเป็นหัวปั๊มนะคะ ซึ่งการทำความสะอาดทำได้ค่อนข้างดี และยังรู้สึกอ่อนโยนต่อผิว ล้างออกง่าย จึงใช้บ่อยได้ตามต้องการเลยค่ะ หลังจากใช้นะคะ เนื้อสบู่จะมีสีชมพูอ่อนๆค่ะ ใสๆ ผิวสัมผัสลื่นๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ โดยรวมถือว่าดีนะคะ ไม่ระคายเคืองและไม่แพ้ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ จะเป็น Beauty Formula Femina Intimate Cleansing Wash ขนาดขวดใหญ่ถึง 250 ml แต่ราคาประมาณ 89 บาท ถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นนะคะ จะตกราคาชิ้นละ 45 บาทเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของวิตามิน E และวิตามิน C ซึ่งวิตามิน E จะช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ส่วนวิตามิน C ช่วยให้ผิวกระชับขึ้นและดูอ่อนเยาว์ลง วิตามิน C ยังช่วยหยุดยั้งริ้วรอยที่มาก่อนวัย ช่วยลดจุดด่างดำบนผิว พร้อมทั้งยังทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนตัวของผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นน้ำใสๆสีขาวไม่มีกลิ่น ผิวสัมผัสลื่นๆ โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ เพราะได้ปริมาณที่เยอะ และราคาก็ไม่สูงค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะ B19 Feminine Cleansing Cutie Girl มาในขวดสีม่วงค่ะ มีมอยเจอไรเซอร์จากน้ำแร่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยถนอมผิวบอบบาง ช่วยลดกลิ่นอับชื้น ปกป้องได้ยาวนาน ตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของน้ำแร่บริสุทธิ์ ดูแลจุดซ่อนเร้นได้ดีที่สุดค่ะ ตัวนี้จะผสาน Water Aqua Moist บำรุงให้ผิวชุ่มชื่น อุดมด้วยคุณค่าการบำรุงจากสารสกัดจากธรรมชาติ เพื่อผิวบอบบาง Water Aqua Moist เป็นมอยเจอไรเซอร์จากแหล่งน้ำแร่บริสุทธิ์ ตามธรรมชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น Tea Tree Oil เพิ่มประสิทธิภาพจากการลดกลิ่นอับชื้น โดยเฉพาะช่วงที่มีรอบเดือน พร้อมสารสกัดของดอกไม้จากประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ดอกซาลาโซ และดอกซากุระ มีแลคติกแอซิดนะคะ ช่วยคงสมดุลความเป็นกรดอ่อนตามธรรมชาติ และค่า pH ที่เหมาะสมกับการถนอมผิวบอบบางค่ะ และผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกวันไม่ระคายเคืองต่อผิวค่ะ สนราคาของตัวนี้นะคะอยู่ที่ 99 บาทค่ะ ถ้าซื้อตอนลดราคาจะเหลือแค่ 69 บาท ตัวขวดเป็นหัวปั๊มนะคะ ซึ่งการทำความสะอาดทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ หลังการใช้นะคะ เนื้อสบู่มีสีขาวอ่อนๆใสๆค่ะ ผิวสัมผัสก็ลื่นๆ มีกลิ่นหอม ลดกลิ่นอับชื้นได้ดีค่ะ โดยรวมถือว่าดีนะคะ ไม่ระคายเคืองและไม่แพ้ค่ะ ส่วนการลดการอับชื้น ปกป้องยาวนานจริงๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Easy Beauty ด้วยนะคะ